แม่จ๋าตอนนี้น้ำตาลแม่เท่าไหร่นะ ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบไปเอายาบ้างเดือนเดียวนี่
ตอนนี้กินหรือฉีดคะ
ถึงชิดถึงกิน
โอ้เอาตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบสาม
ทำงานทุกวันไหมจ๊ะ
วัน
ทุกวัน
รับจ้างแต่ให้เจ้าของ
เหรอ เฮ้ยหนูจะบอกเทคนิคในการลดน้ำตาลให้แม่แม่จะเอาไหม เออเทคนิคคือข้อหนึ่งแม่กินน้ำกี่ลิตร น้ำเปล่าอ่ะกินกี่ลิตรอันนี้เป็นน้ำชาหนูไม่เกี่ยว
อืม
เออน้ำเปล่าแม่กินกี่ลิตร ให้กินสองลิตรได้ไหมแม่ขวดหนึ่งถึงไหม ถึงไหมจ๊ะ
มือหนึ่งอะสิ
เอาเอาตรงๆเอาตรงๆ
อืมบ่หึงแล้ว
ถ้ามันไม่ถึงก็บอกหนู
อืม
อ่าต้องหนึ่งข้อถึงถึงนะแม่นะเพราะว่าแม่เป็นไตระยะไหนแล้วนะสาม
ยะสาม
ถ้าแม่ไม่เข้าใจจุดนี้ยังไงแม่ก็ลดน้ำตาลไม่ได้ถามว่าการกินยงกินยาที่หมอเขาให้เพราะเขาห่วงว่าน้ำตาลแม่สูงแต่การกินยาของหมอเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบทั้งหมด มันไม่ได้บอกว่ายาไม่ลดน้ำตาลยาลดน้ำตาลแต่พฤติกรรมเช่นข้อหนึ่งให้แม่กินน้ำสองลิตรได้ไหมจ๊ะ
มือหนึ่งสองลิตร
เออสองลิตรนะอ่าให้ถึงสองลิตรนะตั้งเอานะเพราะตอนนี้ไตระยะสามยังได้อยู่นะคะข้อสองแม่กินข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ให้สองสาม ถึงได้กินถึงข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะ
ขอเป็นข้าวเจ้านะจ๊ะข้อสามแม่กินผักไหม
กินอยู่บ่ค่อยได้กินแล้ว
ต้องกินผักเด้อแม่ไม่มีฟันเพราะว่าฟันมันล่อยหลอไปจากน้ำตาลมันสูงถูกไหมคะแม่เออมันไม่ได้มีแมงมีอะไรมันหลุดไปทีละซี่ทีละซี่จริงไหมคะ แต่เนี้ยถ้าผักแม่เนี่ยขอให้ไปต้มๆมันจะได้เละๆนะแม่นะเพราะมันจะช่วยในการดูดซึมน้ำตาลดีโอเคไหม อีกข้อหนึ่งหนูแถมให้ แม่ไปใส่ฟันปลอมเด้อ บอกต้องขี้เดียดเพราะว่ามันดีมันจะทำให้เราเคี้ยวอาหารได้ดีขึ้นนะแม่นะอีกข้อหนึ่ง ที่หนูจะแถมให้อีกแถมเยอะเนาะแถมความรู้เนี่ย อีกอันนึงคือแม่จะต้อง อยากกินของหวานกินข้าวขอเพิ่มไข่ด้วยได้ไหม ได้ป่ะ
ได้
เนาะไข่ต้มในผักข้าวในมื้อข้าวของเรามีผักมีไข่มีปลามีหมู ถ้าเกิดแม่กินปกติแม่กินข้าวกับอะไร
ไปเฮ็ดงานนี่แค่ตำ
ส้มมะกอตำส้มมะละกอคือตำส้ม
ส้มแล้ว อืม
ส้มตำ ถ้าส้มตำขอไข่ต้มสองฟองนะแม่เพื่อเพื่อเพิ่มโปรตีนนะแม่นะเพราะว่าตอนนี้ดูกล้ามเนื้อแม่เนี่ยต่อต่อไปมันก็จะลดลงแต่ตอนนี้ที่มันมีเพราะว่าแม่ทำงานขอให้แม่เพิ่มโปรตีนนิดนึงโอเคไหมมันจะทำให้แม่เนี่ย ดีขึ้นแล้วมันจะลดน้ำตาลได้เพราะว่าโปรตีนมันเป็นตัวเตาเผาน้ำตาลนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์พ่อแม่กำลังเผชิญเรื่องราวแบบนี้ส่งไปบอกพ่อแม่เราเลยค่ะเพราะว่าอันนี้ก็คือผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเราเองน้ำตาลสูงมากฉีดยากินยานะคะ